วันนั้นผู้ใหญ่อาคมเขาเข้าไปส่งเงินที่สมาคมชาปนกิจค่ะ ของกลุ่มทำนาเปาะ แล้ววันนั้นท่านผู้ใหญ่อาคมก็บอกว่า ท่านนายก ที่หมู่บ้านของผมเป็นหมู่บ้านที่ติดเกาะ น้ำจะกินก็ไม่มี วันนั้นท่านผู้ใหญ่อาคมท่านพูดก็พูดด้วยน้ำตาคลอเบ้า เราก็บอกว่าพี่ ช่วยเหลือพวกผมหน่อยนะ พวกผมไม่มีน้ำจะกิน แล้วชาวบ้านก็เดือดร้อนมาก แล้ว ฉันก็ไปพูดกับ ท่านนายกแล้วก็คุยกัน ทางคณะกรรมการก็บอกว่าจะรวบรวม บริจาคกัน เอาน้ำมาช่วยเหลือเป็นเบื้องต้น พอดีเมื่อคืนนี้ ได้ยิน ไอ้น้องนักข่าวช่องวันนี่แหละ ที่ไปคุยกันอยู่ข้างบ้าน ก็เลยไปคุย ขอบริจาค เห็นว่ามีถุงยังชีพ ก็บอกว่าขอแบ่งให้หมู่บ้านอีหนาหน่อยได้ไหมคะ
อืม
สงสารเขา เขาไม่มีแม้กระทั่งน้ำจะกิน แล้ว ทางน้องเขาก็ตอบแบ่งให้สองร้อยชุด
อืม
ก็ถือว่าเป็นบุญของหมู่บ้านอีหนา ที่ได้ ทางช่องวันเข้ามาช่วยเหลือ แล้วก็ของสมาคม ส่วนหนึ่งก็เป็นน้ำ
อืม
ทางช่องวันก็เป็นถุงยังชีพ อันนี้ก็จะเป็นการช่วยเหลือพี่น้อง ของ เป็นสมาชิกของสมาคม เป็นส่วนใหญ่ค่ะที่ในหมู่บ้านนี้ เราก็ถือว่าเป็น ญาติพี่น้องเราด้วยกัน ก็ถือว่าขอบคุณทางช่องวันมากค่ะ ที่ที่เห็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในจุดนี้ ที่มีน้ำใจแบ่งปัน ทั้งๆที่ของนี้ท่านจะเอาไปที่อื่น แต่เมื่อท่านได้ยินฉันพูดแล้วท่านก็ แบ่งให้ตั้งสองร้อยชุด ก็ถือว่าเป็นบุญของสมาคมและพี่น้องชาวบ้านอีนาด้วยขอบพระคุณทางช่องวันมากๆค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
มันมีอะไรที่สะเทือนใจครับเมื่อวานเนี่ย
สะเทือนใจมากคือเห็นน้อง น้องผู้ใหญ่ไปพูด พูดทั้งน้ำตาคลอเบ้า พาพี่น้อง ชาวหมู่บ้านอีหนานี่แหละที่เสียชีวิตก็พาญาติเข้าไปรับเงิน ก็บอกว่านั่งเรือมาแล้วก็เหมารถมอเตอร์ไซค์มา เพราะว่า มันมันมาไม่ได้หมู่บ้านนั้นมันเป็นอยู่ในเกาะแล้ว
อืม
มันมีแต่น้ำล้อมรอบ
เขาคิดกินอะไรกันนะที่เขาบอก
น้ำจะกิน เขาก็บอกว่ากินเวลาทำกับข้าวบางที ก็ไม่มีแม้กระทั่งหอมพริก ผักที่จะใส่ ถ้าได้ปลามาก็แกงแต่ปลาใส่น้ำปลาร้าใส่เกลือ แค่นั้นเองมันมันมันออกไปซื้อของไม่ได้
อืม
ก็ไม่มีที่จะใส่ ก็กินตามมีตามเกิดเขาก็บอก ถ้าก็ได้หน่วยงานของ ไอ้ทางนายกของ วัวหู
อืม
มาช่วยเหลือเบื้องต้นเขาก็บอกแต่มันก็ไม่พอค่ะ
อืม อืม อืม
เขาก็ต้องการเพราะว่ามันไม่ทั่วถึงกัน
อืม
แล้วบางบางครอบครัวก็เป็นครอบครัวที่ใหญ่ มันก็ไม่พอกินค่ะ
เมื่อคืนคิดไหมครับว่าจะได้ถุงยางชีพมาสองร้อยถุง
ไม่คิดไม่คิดว่าจะได้ตอนแรกเขาไปพูดกับน้องไม่คิดว่าน้องเขาจะใจดีให้ถึงขนาดนี้ก็โทรประสานท่านนายก
อืม พูดกับผมนี่แต่เมื่อคืนนะ
ค่ะ ก็พูดพูดว่าขอขอแบ่งให้บ้านอีหนาหน่อย
อืม
แล้วน้องก็บอกว่า เขามีสมาชิกในครัวเรือนนั้นในหมู่บ้านนั้นกี่ครัว
เท่าไหร่อืม
เรือนเท่าไหร่
อืม
ก็บอกว่าไม่รู้ก็รู้ว่ามันเป็นสองหมู่บ้านหรือไม่แต่แท้ที่จริงเขาเป็นสามหมู่บ้าน เราก็ไม่รู้ เราก็บอกว่าสองหมู่บ้านตอนแรกน้องก็ยังไม่ตัดสินใจว่าจะให้เท่าไหร่ แต่พอดีคุยกับท่านนายกก็คุยกับน้องคุยไปคุยมาน้องก็บอกว่าจะแบ่งให้สองร้อยชุดก็ดีใจมากเลยค่ะในจุดนี้ไม่คิดว่าจะได้ทั้งๆที่ของนี้มันจะไปที่อื่นแล้ว
อืม อืม อืม
แต่มันก็ได้มาที่หมู่บ้านนี้ก็ถือว่าเป็นบุญของพี่น้องบ้านอีหนาด้วยค่ะที่ได้คนใจดีอย่างพี่น้องช่องวันเรา ซึ่งชาวบ้านเราก็เป็นแฟนคลับของช่องวันอยู่มากมายค่ะ
อืม ขอบคุณนะครับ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 
ขอบคุณมากค่ะ
โอเคนะ